ขอบคุณครับ
ขายดีไหมเนี่ยพี่
หืม
ขายดีไหม
ขายดี เดี๋ยวคนก็ทยอยมาเขาเพิ่งออกกัน
กินให้หายเหนื่อยก่อนเดี๋ยวไปต่อ
<laughs> น้ำอะไรดีครับพี่
นมสดไข่มุก
แก้วเล็ก
แก้วเล็กครับ
ขอบคุณครับ
กระเจี๊ยบ10 บาท
ไปมุก
ไม่มุก ร้อนมากมาย
เมื่อวานก็ร้อนอย่างนี้เลยเนาะ
เออ
ร้อนมาก
เย็นๆมาก็ มันจะขึ้นขึ้นขึ้นแต่มันไม่ตกแรงว่ะ
ใช่ไม่แรงมากลมเฉย
เนาะ
ลมแรง
เมื่อวานก็ลมแรง
ครับ
ครับ เปลี่ยนแล้วเนาะ
ครับผมได้เลยขอบคุณครับ
นมสดมุกยี่ครับ
ครับพี่
แล้วก็สตรอเบอรี่นมสด
พี่สตรอเบอรี่
น้ำแข็งน้อยอันเนี้ย
ไอ้สตรอเบอรี่มันเหลือนิดเดียวเองครับพี่
เอานมสดเหมือนกันก็ได้ครับ
ครับนมสดแก้วใหญ่สองใส่มุก
สองนะครับแต่น้ำแข็งน้อยหนึ่ง
ครับ น้ำแข็งน้อยหนึ่ง
เอาน้ำแข็งเยอะสตรอเบอรี่น้อยไปที่
<laughs> กลับกันเลย
ที่นู่น ก็เพราะว่าพิธีมันเริ่มประมาณ บ่าย 2
สั่ง
รถมันเยอะอะ
นี่อะไรนะสั่งเนี่ยไปเลยไปกินข้าวก่อนเขาซื้อ ไอสัตว์เอ้ยเยอะ
ก็ต้องดูสิว่ายังไงอ่ะ
หิว ไปล้วนนะ
ครับผม
อืม ไม่ก็มันมีรถไงรถลูกค้ามันเยอะอะ ถ้าไปกันหมดก็มันจะเหลือคน40คนหนึ่งคนช่างคนหนึ่งนี่ไง
ขอบคุณครับ แล้วก็
เจี๊ยบ
ครับ แก้วเล็กเหรอพี่ใส่มุกปะ
แก้วเล็ก
ครับ
ก็อยากไปไง ใช่ใช่ อือฮึ ได้ได้
ครับขอบคุณครับ
นะของพี่ใส่ถุงเอ้ยใส่ถุงอะแยก
ครับ แยกน้ำ
แก้ว20
ได้พี่แยกน้ำมันจะเป็น25นะ
อืม เหลืออะไรอ่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เอาโกโก้นมสดก็ได้
ครับพี่เอาแบบไหนดีครับ แยกน้ำ
นะ
ครับพี่
เดี๋ยวหกใช่
โกโก้นมสดใส่มุกนะพี่
ครับ
ครับ
เดี๋ยวไปเอาจ้ากินข้าวแป๊บ พี่จะแวะซื้อน้ำแข็งอีกไง
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวหกหมด
ไอ้ผมปรับแยกน้ำกับแก้วเยติใหม่อะพี่แต่พี่รู้แล้วเนาะ
ครับ
ใช่ปะ แต่บางคนที่ไม่มีเฟซครับเซอร์ไพรส์เลย
อืม
เดี๋ยวยังไม่หมดเลยจ้ะ
หอยยังไม่หมดเลยเหรอคะ
นัด
ครับ
พี่บอกเองว่าไง พี่จะถูกหวย
ถูกเยอะไปไหม ถูกยกแผง ให้มันได้อย่างงาน
น้ำอะไร
อะไรมันยังอยู่อีกอะนานที่โอนแล้วนะ
ครับพี่ไวแท้ละ
เออแก้วใหญ่
โอเค น้ำ
เอาชาเย็นแก้วใหญ่ครับใส่มุกด้วย
ใส่โอเคครับพี่
โอ้โห
อีกแก้วหนึ่งเอา
วิ่งจนหัวหกก้นขิดแล้วเนี่ย ช่วยซื้อที่ก็ได้หน่อยเร็ว
โกโก้ผสมนมสด
ได้พี่เล็กใหญ่ครับ
ใหญ่เหมือนกันใส่
ใส่มุกนะพี่
ครับผม
เลขอะไรดิ สักบาท
อุ๊ย
ไม่ได้ตังค์ออกมา
มีหนึ่งใบ
เลขไหน
เป็นของสี่ ต่อปีชา อยู่ไหนวะ
ไปบอกเขาดิอยู่ตรงน้ำน้องนัดเนี่ย อย่าไปมองตรงนั้นไม่ถูกหรอกนี่
ไปแล
แจ้ไฟ้
ว
แจ้ไฟกระพริบ
มันยังงั้นไปแล้ว
อืม
โอ้ย
77
โอ้ยสัตว์
77
เลี้ยงน้ำ เลี้ยงน้ำมาดิ
มาดึงไว้
เลขอะไร
โกโก้ สองสี่อ่ะ
ได้นะ
แก้วใหญ่นะ
ได้พี่
โกโก้มุกใหญ่
ครับผม
ไงให้พกตังค์แค่เนี้ย
ขอบคุณครับ
พี่เราเรียก
พอเปล่า
ขาด5 บาท
ไม่เป็นไรคนละบาทละบาท
กูไม่โกงลูกน้องอ่ะ ผมไม่เคยโกงลูกน้องอ่ะแต่ลูกน้องมันจะโกงกู
ติดแล้ว
โอ้ยตัดมึงก็ต้องเรียก ไอ้กินบอกว่าอะไร ตังค์จะซ่อมรถให้เขาก็ยังไม่มีเลย
ขอบคุณครับ
เยี่ยลงไหม
แชร์ใหญ่ไม่มุกแชร์ใหญ่ไม่มุก
แชร์นม
ดูได้นะ
แต่นมใหญ่ไม่มุก
ออกวันนี้แล้วนะ โอ้นะต่อแถวแล้วนะยาวเหยียดเลย
อาจจะเอาของตัว
พี่ใส่ถุงไหมครับ ไม่ต้อง ครับพี่ ขอบคุณครับของพี่
เอา เนี่ยครับ
กระเจี๊ยบ เล็กใหญ่พี่
ใหญ่
ใส่มุกไหมครับ
ด้วย
มุกด้วย
ไอ้ที่
ถุงไม่ใส่นะพี่เนาะ
เอาถุงหิ้วได้ไหม
ได้พี่ ขอบคุณครับ
เอาโกโก้ครับแก้วใหญ่
ใส่มุกป่ะพี่
ใส่ครับไอ้โอ้มึงเอาอะไร
ใส่มุก ใส่มุกเหมือนกันนะพี่เนาะ
ถามเท่ง
กาแฟสด สั่งมึง
เท่ง เท่ง แก้วใหญ่นะ
เลี้ยงกูก่อน
แล้วก็เอากาแฟแก้วใหญ่แก้ว
อันนี้ใส่ถุงป่ะพี่
ใส่ครับ
จำในเมืองไหม จำในเมือง
กูอยู่บ้านกู
แล้วก็กาแฟใหญ่มุกนะพี่
นึกว่าจะไม่ตาม
อะไรนะ
นึกว่าจะไม่ตามมา
อะไรวะ มึงเอาอะไร
โอเลี้ยง แซงตลอด
กูรังเกียจทหารกูก็มองมองแล้วมองอีกมันคุ้นๆวะ ที่ไหนได้ยืนอยู่ ก็ไม่มีกูไม่รู้จักใครละ
เออ
เหงาเลยอะแล้วแต่ทีก็หลอกไปนั่งหน้าลำโพงเล็กอะเขาประกาศเรียกชื่ออยู่ลำโพงใหญ่อะ <laughs> ไม่ได้ยินอะ คือคนหมดแล้วแล้วเขาเรียกอีกรอบนึงกูเพิ่งรู้ตัว
พี่อุ้มโอเลี้ยงมึงอะ
โอเลี้ยงไหนวะ
กระเจี๊ยบ
บอกกูประกาศไปรอบนึงแล้วแล้วไม่ได้ยินเหรอ ทีให้กูไปนั่งนู่นกูก็รอฟังดอกนู้นดิ <laughs> ที่ไหนได้ประกาศดอกใหญ่ <laughs> หลอกก็ได้อะ มันเลย
นี่60นะพี่นะ ขอบคุณครับ
จะเอา โอเลี้ยงแก้วหนึ่ง
ครับเล็กใหญ่ครับ
แก้วใหญ่
ใส่มุกไหมครับ
ไม่
โอเลี้ยงไม่นมไม่มุกเนาะ เอ้ย
ไปไหม เอาไหมคะ
ใส่นมอย่างเดียวครับ
ใส่นมอย่างเดียวเนาะอ๋อโอเคครับ